เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ไปใส่ด้วยเนาะ ผสมกัน นั่งกินด้วยกันเนาะ โอ้ย เพื่อนๆ ตรงนี้เมื่อวานลืมดูค่ะ เน่าไปเลยเห็นไหม เยอะเลย เมื่อวานไม่ได้มาเก็บ เห็นไหมคะ น่าสงสารเสียดายอันนี้ ไม่เห็น เมื่อวานไม่เห็น นี่ค่ะ เอาพริกไปสักเม็ดเนาะ พริกก็แดงแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลองเอาไปกินกับราสเบอร์รี่สักเม็ดดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเขาสุกงอมแล้วค่ะ บางอันก็หล่นลงต้นก็ใต้ต้นแล้ว อร่อย นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เอานี้ใส่ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันเนาะ สำลัก มันอร่อยกว่าลูกอะไรนะ คนเหนือเขาเรียกบะข้ออะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนคะ วันนี้ปิ๊กทดลองแล้วนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ
ลูกเกดหรือเรดเคอเรนต์กินกับเกลือ น้ำปลาพริกป่นน้ำตาลอร่อยมากค่ะ ถ้าไม่อยากให้เปรี้ยวเกินไปให้เอาราสเบอร์รี่ผสมด้วยนะคะ จะอร่อยมากค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ